เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับบุคลากรกระทรวงสาธารณสุขนะครับตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบในเรื่องของการจัดสรรอัตราข้าราชการให้กับกระทรวงสาธารณสุขในการบรรจุพนักงานราชการลูกจ้างชั่วคราวนะครับวันนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีเนี่ยนอกจากในเรื่องของการจัดสรรตำแหน่งข้าราชการวันนี้ยังได้เพิ่มสิทธิประโยชน์อื่นๆสำหรับบุคลากรกระทรวงสาธารณสุขอีกหลายรายการเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับครับเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2563 คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติอนุมัติตามที่คณะกรรมการกำหนดเป้าหมายและนโยบายกำลังคนภาครัฐหรือคปร.ในการประชุมครั้งที่ 1/2563 9 เมษายน 63 ตามที่คณะกรรมการกำหนดเป้าหมายและนโยบายกำลังคนภาครัฐเสนอแล้วนะครับโดยในรายละเอียดเนี่ยนะครับในข้อที่ 1 การจัดสรรอัตราข้าราชการแต่งตั้งใหม่เพื่อบรรจุบุคลากรในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข อย่างเช่นพนักงานราชการพนักงานกระทรวงสาธารณสุขหรือลูกจ้างชั่วคราวที่ปฏิบัติงานด่านหน้าในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับในปีงบประมาณ 2563 จำนวน 24 สายงานรวมทั้งสิ้น 38,105 อัตรา ใน 1.1 นะครับ ข้อ 1.1 เนี่ยเห็นชอบให้จัดสรรอัตราข้าราชการตั้งใหม่รวม 38,100 อัตราเพื่อบรรจุบุคลากรดังกล่าวเนี่ยเข้ารับราชการให้ตรงตามตำแหน่งที่จ้างอยู่เดิม 1.2 เห็นชอบให้กำหนดเงื่อนไขว่าเมื่อบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขได้รับการบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งที่ได้รับจัดสรรแล้วเนี่ยให้ยุบเลิกตำแหน่งพนักงานราชการพนักงานกระทรวงสาธารณสุขหรือลูกจ้างชั่วคราวตามจำนวนที่ได้บรรจุบุคคลเข้ารับราชการและให้กระทรวงสาธารณสุขปรับรูปแบบการจ้างพนักงานกระทรวงสาธารณสุขโดยเน้นเฉพาะการจ้างสนับสนุนทั่วไปเท่านั้น ข้อ 1.3 เห็นชอบให้อกพ.กระทรวงสาธารณสุขแบ่งการกำหนดตำแหน่งอัตราข้าราชการตั้งใหม่เป็น3ระยะดังนี้ ระยะที่1เนี่ยกำหนดตำแหน่งเพื่อรองรับการบรรจุกลุ่มบุคลากรที่ให้บริการในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยตรงรวม 25,051 อัตราในเดือนพฤษภาคม 63 ระยะที่2ให้กำหนดตำแหน่งเพื่อรองรับการบรรจุกลุ่มบุคลากรที่สนับสนุนการให้บริการ รวมแล้วเนี่ย 5,616 อัตรา ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 63 เป็นต้นไป ระยะที่ 3 กำหนดตำแหน่งเพื่อรองรับการบรรจุกลุ่มบุคลากรที่ให้บริการสนับสนุนในการระบาดของโควิด -19 ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติรวม 7,438 อัตรา ตั้งแต่พฤศจิกายนเป็นต้นไป ในข้อที่ 2 การจัดสรรอัตราข้าราชการตั้งใหม่ เพื่อบรรจุนักศึกษาผู้สำเร็จการศึกษาในปี 2563 จำนวน 5 สายงาน รวมทั้งสิ้น 7,579 อัตรา 2.1 ก็คือตำแหน่งนายแพทย์และทันตแพทย์ 2.2 ตำแหน่งเภสัชกร 2.3 ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพและนักวิชาการสาธารณสุข วงเล็บ 3 การคัดเลือกบรรจุบุคคล ซึ่งไม่ได้สำเร็จการศึกษาในวุฒิกพ.กำหนดให้คัดเลือกบรรจุเข้ารับราชการตามหนังสือสำนักงานกพ.ที่นร 1004/ว17 ลงวันที่ 19 กันยายน 62 วงเล็บ 4 การขอสนับสนุนเงินเพิ่มพิเศษรายเดือนสำหรับบุคลากรกระทรวงสาธารณสุข เห็นชอบให้บุคลากรสาธารณสุขผู้ปฏิบัติงานในสถานการณ์ของการติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้รับเงินเพิ่มพิเศษรายเดือนในอัตราดังนี้ กลุ่มที่ 1 ผู้ปฏิบัติงานโดยตรงให้ได้รับในอัตราเดือนละ 1,500 บาท กลุ่มที่ 2 ผู้ปฏิบัติงานสนับสนุนให้ได้รับในอัตราเดือนละ 1,000 บาท ในวงเล็บ 5 การจัดสรรโควต้าพิเศษ ความดีความชอบพิเศษสำหรับบุคลากรสาธารณสุข เห็นชอบให้บุคลากรสาธารณสุขได้รับการเลื่อนเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษดังนี้ 5.1 ระบบการเลื่อนเงินเดือนแบบร้อยละให้ผู้ปฏิบัติงานทั้งกลุ่มปฏิบัติงานโดยตรงและสนับสนุนได้รับการเลื่อนเงินเดือนเพิ่มขึ้นจากการเลื่อนเงินเดือนปกติอีกร้อยละ 1 ของฐานในการคำนวณต่อรอบการประเมิน ทั้งนี้เมื่อรวมเลื่อนเงินเดือนกรณีปกติกับการเลื่อนเงินเดือนกรณีพิเศษแล้วต้องไม่เกินร้อยละ 6 5.2 ระบบการเลื่อนเงินเดือนแบบขั้นให้ผู้ปฏิบัติงานทั้งกลุ่มปฏิบัติงานโดยตรงและสนับสนุนได้รับการเลื่อนเงินเดือนทั้งกรณีปกติและกรณีพิเศษนอกเหนือจากโควต้าปกติรวมทั้งปีไม่เกิน 2 ขั้นโดยไม่นับรวมอยู่ในโควต้าการเลื่อนขั้นเงินเดือนของผู้มีผลงานดีเด่นร้อยละ 15 ของจำนวนผู้ปฏิบัติงานในรอบการประเมิน 6. การเพิ่มอายุราชการเพิ่มทวีคูณในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินสำหรับบุคลากรสาธารณสุข 7. การลดดอกเบี้ยเงินกู้ส่วนบุคคลกรุงไทยธนวัฒน์ธนาคารออมสินระยะเวลา 1 ปีสำหรับบุคลากรสาธารณสุข 8. การปรับอัตราจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ให้บริการสาธารณสุขตามข้อ 6 ของระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ให้บริการสาธารณสุขที่ได้รับความเสียหายจากการให้บริการสาธารณสุข 2561 กรณีเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จำนวน 2 เท่าจากอัตราเดิม และนี่ก็คือมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องของการจัดสรรอัตราข้าราชการการบรรจุแต่งตั้งบุคลากรและเจ้าหน้าที่ในกระทรวงสาธารณสุขและก็สิทธิสวัสดิการต่างๆนะครับที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบไปเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2563 นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ